มีเรื่องสงสัยอีกแล้ว รูปนี้คืออะไรหรอ เห็นเต็มโซเชียลไปหมดเลย
สงสัยเก่งจัง
นอกจากจะหิวเก่งก็เผือกเก่งนี่แหละ
รูปนี้ก็คือมีเรือบรรทุกสินค้า Ever Given ที่บรรทุกสินค้ามาเต็มลำ แล้วดันเกยตื้นขวางคลองสุเอซทำให้เรือลำอื่นผ่านไปไม่ได้ ก็เลยเอารถมาช่วยขุดเพื่อจะให้เรือขยับได้นั่นเองจ้า
เกยตื้นเหมือนนวลใช่ไหม
จ้า
แล้วเรือคือลำใหญ่มาก หนักมากก็เลยไม่ขยับละสิ
ใช่แล้ว เรือคือลำใหญ่มากจริงๆ ความยาว สี่ร้อย เมตร กว้าง หกสิบ เมตร และขนสินค้ามาเต็มๆ น้ำหนักคือ สองแสนสองหมื่นสี่พัน ตัน
แต่ว่าคลองสุเอซนี่คือที่ไหนนะ เหมือนเคยได้ยินชื่อ
คลองสุเอซตั้งอยู่ที่ประเทศอียิปต์ และที่น่าตกใจคือเป็นคลองที่มนุษย์ขุดสร้างขึ้นเองด้วย ที่ต้องสร้างคลองนี้ขึ้นมาก็เพื่อเอาไว้เชื่อมต่อระหว่างสองทะเลด้วยกัน ก็คือทะเลเมดิเตอร์เรเนียนในยุโรป และทะเลแดงมหาสมุทรอินเดีย เหมือนเป็นทางลัดจากเอเชียไปยุโรป ถ้าไม่มีคลองนี้ก็จะต้องไปอ้อมที่แหลมกู๊ดโฮปทวีปแอฟริกา อีกตั้ง เจ็ดพัน กิโลเมตร ใช้เวลามากกว่าเดิมเป็น สิบถึงสิบห้า วันเลย
โอ้โห แล้วใครเป็นคนฉลาดคิดทางลัดนี้ขึ้นมาเนี่ย
ผู้ริเริ่มโครงการขุดคลองนี้ก็คือ คุณเฟอร์ดินานด์ เดอเลสเซป เป็นทั้งวิศวกร และยังเป็นราชทูตฝรั่งเศสประจำอียิปต์ที่ได้ทำตามแนวคิดของอดีตฟาโรห์ที่คิดไว้ตั้งแต่ สี่พัน ปีก่อน ที่อยากจะเชื่อมต่อสองทะเลนี้ ใช้เวลาสร้างเป็น สิบ ปีเลยนะ เริ่มขุดในปี หนึ่งแปดห้าเก้า และเปิดใช้งานครั้งแรกปี หนึ่งแปดหกเก้า จ้า
ต้องขอกราบขอบพระคุณเลยนะคะ ที่สร้างคลองนี้
เดี๋ยวยังไม่ต้องดีใจขนาดนั้น เพราะเวลาผ่านคลองนี้ไม่ได้ฟรีๆนะจ๊ะ ต้องเสียเงินค่าผ่านทางด้วย แล้วเรือที่ต้องผ่านคลองนี้เยอะมากๆ เฉลี่ยวันหนึ่งมีประมาณ ห้าสิบสอง ลำ สร้างเงินแบบมหาศาล อย่างในปี สองพันยี่สิบ มีรายได้ถึง ห้าจุดหกหนึ่ง พันล้านดอลลาร์สหรัฐ
ไหนลองคำนวณเป็นเงินไทยให้หน่อยสิ
ก็ประมาณ หนึ่งจุดหกแปด แสนล้านบาทจ้า
เยอะจริง รวยเลยนะเนี่ย ว่าแต่มีรูปคลองสุเอซแบบที่ไม่ใช่รูปขุดเรือนั่นไหม อยากเห็นคลองของจริงสักหน่อย ลาตายแป๊บ